ผมจะพามาชม ที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงครับเป็นที่ดินที่มี เส้นทางเข้าออกที่สะดวกสบายอยู่ติดกับถนนสาธารณะถึงสองด้านนะครับอ่าด้าน ฝั่งนี้ก็จะติดกับถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับแล้วก็ เพื่อนบ้านไฟฟ้า ประปาตอนนี้อยู่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อน สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ พบกับผมและทีมงานอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่ ที่บ้านนารายณ์หมู่ที่หนึ่งตำบลสำโรง อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับผมจะพามาชม ที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงครับเป็นที่ดินที่มี เส้นทางเข้าออกที่สะดวกสบายอยู่ติดกับถนนสาธารณะถึงสองด้านนะครับอ่าด้าน ฝั่งนี้ก็จะติดกับถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับแล้วก็ เพื่อนบ้านไฟฟ้า ประปาตอนนี้อยู่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนบ้านก็อยู่รายรอบ แปลงที่ดินสังเกตได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไป ชมลักษณะภายในของที่ดินคือที่ดินแปลงนี้กันเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ มีเนื้อที่รวมอยู่ที่ สองร้อย ตารางวานะครับออยู่ใน บ้าน นารายนะครับหมู่ที่หนึ่งตำบลสำโรงอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นที่ดินที่ มีด้านหน้าแปลงที่ดินเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับออยู่ติดกับถนนคอนกรีตเสริมเหล็กถนนคอนกรีตก็เป็นสองช่องทางการจราจรนะครับรถยนต์สามารถวิ่ง สวนทางเข้าออกได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ด้านทิศตะวันออกแปลงที่ดินของเราก็จะมีความยาวอยู่ที่สามสิบสามเมตรนะครับ และด้านทิศใต้นะครับก็จะอยู่ติดกับถนน เป็นลักษณะเป็นถนนดินนะครับตอนนี้ยังเป็นถนนดินอยู่นะครับ มีโครงการที่จะทำเป็นถนนหินคลุกในภายภาคหน้านะครับ ถนนดินตรงนี้กว้างถึง ห้าเมตรนะครับ ที่ดินของเราก็จะมีความยาวทางด้านทิศใต้อยู่ที่สามสิบเอ็ดเมตรเลยนะครับ ที่ดินของเราได้ทำการรังวัด สอบเขต แบ่งเขตที่ดินไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะสังเกตเห็นได้จาก เสาคอนกรีตนะครับ ปลายแดงๆนะครับ เป็นเสาที่ เราได้ทำการ ฝังปักหลักหมุดเขตที่ดินเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยครบทุกจุดทุกมุมนะครับ ลักษณะของดินในแปลงที่ดินของเรานะครับก็จะเป็น ดินร่วนนะครับดินร่วนปนทรายหน่อยๆนะครับสามารถที่จะมาเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรได้เป็นอย่างดีนะครับ พืชผลสามารถเจริญงอกงามได้ อย่างดีครับ ที่ดินของเราไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับตรงนี้จะสูงกว่าระดับน้ำทะเลถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเมตรเลยทีเดียว เป็นที่ดินที่ มีความเหมาะสมที่จะมาทำเป็นบ้านพัก หรือว่าจะมาทำเป็น ซื้อเก็บไว้เป็นทุนให้กับลูกกับหลานก็ได้นะครับเพราะว่าที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่อยู่ใกล้ๆกับตัวเมืองโคราชนะครับ ที่ดินของเราจะอยู่ต่ำกว่าพื้นระดับถนนคอนกรีตมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ สามารถที่จะหาดินมาถมได้ ใช้ปริมาณดินที่ไม่เยอะนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เจ้าของเสนอขาย ในราคาเพียง สามแสน บาทนะครับ และสามารถที่จะผ่อนชำระกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ ผ่อนชำระ ในระยะเวลา สิบสอง งวดนะครับหรือภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับ ก็เฉลี่ย อยู่ที่เดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ทำสัญญางวดแรกก็สามารถ เข้ามา ทำประโยชน์ในที่ดินแปลงนี้ได้เลยนะครับไม่มี เงินมัดจำไม่มีเงินดาวน์นะครับ สามแสน บาทสามารถเข้าใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับที่ดินแปลงนี้ผ่อนสิบสองงวดได้ด้วยนะครับ ราคา สามแสน บาทถ้วนนะครับ ที่ดินของเรานะครับอาจจะอยู่ห่างจากตัว กรุงเทพมหานครมา เพียงแค่ สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับการเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ สามารถขึ้นทางด่วนมอเตอร์เวย์ มาลงอย่างโคราชแล้วก็ มายังแปลงที่ดินของเรา โดยที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ในอำเภอโนนไทยนะครับห่างจากตัวจังหวัดนครราชสีมามาเพียงแค่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับแล้วก็ห่างจากตัว อำเภอโนนไทยแล้วก็สถานที่ราชการสำคัญสำคัญของอำเภอโนนไทยเนี่ยอย่างเช่น โรงเรียนโนนไทยโรงพยาบาลโนนไทย สถานีตำรวจของอำเภอโนนไทยนะครับก็ห่างมา ห่างมาเพียงแค่เจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ที่ดินของเราก็อยู่ในเขตของพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงนะครับ อบต.สำโรงก็จะอยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปเพียงแค่สี่กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ที่ดินของเรามีเส้นทางเข้าออกที่สะดวกสบายนะครับ อของเราจะ อยู่ห่างจากถนนลาดยางที่เป็นถนนเส้นหลักนะครับหมายเลขสองศูนย์หกแปด มาเพียงแค่ห้าร้อยเมตรนะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับลงมาตามถนนคอนกรีตห้าร้อยเมตรนะครับก็จะถึงแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ มีไฟฟ้ามีประปา พร้อมแล้วนะครับไฟฟ้าก็เป็นไฟฟ้าแรงต่ำที่สามารถจะ ขอ มิเตอร์มาติดตั้งแล้วก็มาใช้ในแปลงที่ดินของเราได้นะครับประปาก็อยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินของเรานะครับ เพื่อนบ้านก็มีอยู่หลายล้อมนะครับ เป็นที่ดินที่อยู่ในพื้นที่ที่ ไม่แออัดนะครับ โอเคครับ หากท่านใดนะครับสนใจในที่ดินแปลงนี้นะครับก็สามารถ จะรับชมรูปแปลงที่ดินของเราได้ทาง ภาพถ่ายทางสูงนะครับ หรือท่านใดจะ เดินทางมาดู แปลงที่ดินของเราได้ก็ สามารถเดินทางมาตามพิกัด ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับที่เราได้แนบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ หรือท่านใดจะ มีความสงสัยอยากจะขอเอกสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับ โฉนดแล้วก็ รายละเอียดต่างๆก็สามารถที่จะ แอดไลน์เข้ามา ขอเอกสารเพิ่มเติมได้ทาง ไลน์ ไอ ดี แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า หรือสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ สำหรับคลิปนี้นะครับผมและ ทีมงานนะครับทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ ก็ต้องขอ จบคลิปนี้ไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ อขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยสวัสดีนะครับ